กิโลพอได้ฟังใครว่าเจ็ดกิโล มันเดินขึ้นไปถึง
คืออย่างคือเก่า
ครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับ เรากลับมาที่ผาแต้ม วันนี้เราจะพาเดินเดินไปไหน เขาเรียกเดินอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เดินไปชมที่เขียนสีใช่ไหม
เหมือนอย่างแห่งชาติ ที่ ศิลปะหัตถกรรม
ถามอีตุ้ยนะถามอีตุ้ยนะ
ประวัติศาสตร์บอกว่า อะไรนะ คนโบราณจะมาเขียนสีไว้ที่กำแพงที่ผนังหินครับ เคยเห็นแต่ในหนังสือเรียนครับ วันนี้เราจะมาเจอของจริงแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ดูทางลงกันครับ ทางลงชั้นแรกครับ ระยะทางเท่าไหร่นะสามกิโลกว่า สามจุดหก กิโลครับ เดินลงแล้วก็เดินวนขึ้นกลับมาคืน ตอนนี้น้ำหนักแต่ละคนจะหายไปหนึ่งกิโลแน่นอนครับ สามกิโลสาม สามกิโลหกขีดวันนี้
มันมันมีที่นั่งให้เรา
สามกิโลหกขีด
ให้เราพักอยู่
บรรยากาศริมริม ทางที่จะเดินครับ
คุณแม่มือทางคุณหลวงประเทศ
อุ้ย กลุ่มเขียน ภาพ เขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง ไหนเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งอยู่ไหน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผาแต้มใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
รอยต่อของหมวดหินภูพานครับ นี่จะหยิบหินกลับใส่กระเป๋ากลับบ้านนี่ โดนจับเลยนะครับเนี่ย ห้ามมาเด็ดขาดครับ โอ้โห สวยงามสวยงาม เฮ้ยนั่นผึ้งนี่วะ บนนู้นผึ้งอะ
พี่ดูข้างบนมีรังผึ้งนะคะ
เห็นละเห็นละ
โอ้ย ดีเลยอย่างนั้น
ไปเดี๋ยวไปดูมุมนู้นกันครับด้านนู้น
โมบันได
เขาเขียนเหมือนรูปปลาเนี่ย
อ๋อไล่ๆน่ะคะ
ตรงนั้นไหนแมนค่ะ
โอ้นิดเดียวน่ะนะ
นั่นแหละนิดเดียวนั่นแหละมันเหมือน
มันก็หลายปีแล้วเนาะมันก็จะเจือนเลือนลาง
มันเหมือนอ๋อค่ะปลาทับถมแล้วเป็นกระดูกบอกหรือว่าเขียนเอา สีมันจาง เป็นการเขียน
ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่ง
ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับกลุ่มที่สอง อยู่ทางเดินด้านข้าง
คนไปน้ำกันหลายหลายแล้วหย่อนกลับ
แม่ทำไมมันบอกแล้วเสือ
ที่หลังเออเขาเมื่อย
เราเหนื่อยยังไงเราก็ต้องไปต่อครับ เหนื่อยก็หยุด
หรือว่าระหว่างครึ่งทางเราเดินต่อดีกว่านะ กับย้อนหลังอย่างนั้น ระยะทางพอๆกัน
เดี๋ยวเดินคุยกันไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงเอง ถึงแบบไม่รู้ตัว
มามา
ย้อนหลังเราเห็นไปนะ
ถ้าขับจริง
ย้อนหลังไม่เห็นเดิมนะ
สามกิโล สามจุดหก กิโลเมตรครับ
ๆอ่าว่าแม่เราเตรียมความพร้อมเราใส่ผ้าใบเดินทางอย่างดี
ปกติเราก็จะวิ่งอยู่ สามสี่ กิโลแหละปกติวันหนึ่งอะวันนี้เราเดินครับเราไม่วิ่ง
ตุ้ยมันก็
อุ้ย
ยังอ้วนยัง
แล้วครับสอบถามจากผู้รู้จริงครับบอกว่า ทางนี้จะเป็นทางเดินแล้วก็ ทางขึ้นก็อีกทางหนึ่งครับ
ว่าแล้วมัน
เดี๋ยวเราจะไปเดินไปสามจุดหกกิโลเมตรเรามาท้าพิสูจน์
มาท้าพิสูจน์กัน ถ้าคู่ ถ้าคู่รักคู่ไหนที่เดินทะลุเป้าหมายได้อะคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลับไม่ได้แน่นอนแล้ว
ไอ้ที่ท้าพิสูจน์นั่นคือภูกระดึงไม่ใช่ที่นี่ครับ พิสูจน์คู่รักก็คือ ภูกระดึง จะเลิกหรือจะรักกันต่อต้องขึ้นภูกระดึงว่า
เราต้องฝึกการเดินทางเอียดเข้า
อ้าวกลับซะแล้ว
เวลาเดินกลับมันเหนื่อย
<laughs>
คุณจะเดิน
ยังน้อยเดียว
ข้างหน้าสวยงามครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าไป
โอ้สะพายเป้ไหมแล้วคุณหนัก
จะถ่ายรูป ขาดเอวเลย
หนักอะไร
หนักสิเป้เลย
มีอะไรอยู่ข้างใน
<laughs> มีทุกอย่าง ทั้งลมทั้งน้ำทั้งอะไรเตรียมหอบมาเยอะเกิน
ภาพเขียนมันจางหมดแล้วเนาะ
ครอบครัวลูกเต้า
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพกลุ่มที่สองครับ ภาพตัวนี้จะเห็นอยู่ในหนังสือเรียนสมัยเรียนประถมนะจำได้อยู่ วันนี้ได้มาเห็นของจริงแล้ว ภาพเขียนแม่งซีดหมดแล้ว <laughs> อยู่ในหนังสือมันชัดชัด มาของจริงซีดหมดแล้วครับสีซีด โอเค เดี๋ยวเราจะไปกลุ่ม ที่สามกันหมดละ อันนี้กลุ่มที่สองหมดแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวรีวิวโดยรอบครับย้อนกลับไปดู
คนที่ทักก่อนคือคนฉลาด
ไปต่อทางลาดชัน คอนกรีตที่เทนี่ก็ ดูจะมันลื่นเกินไป น่าจะขัดหยาบกว่านี้ครับ จากการวิจารณ์ของ
มันเพราะเหมือนกันใช่ไหม
ฝ่ายก่อสร้าง <laughs> จุดพักครับเดี๋ยวมาพักกันก่อนพักแรก พักยกแรกครับ โอ้ผานี่ผานี่สูงสวยจริงๆเลยผาเนี่ย
เหม็นอาบผ้าเก็บไว้ในตู้นานไม่ได้ใช้
โอ้โห นี่ มาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ ช่องนี้สวย ธรรมชาติ ช่างสร้างขึ้นมา แล้วก็มนุษย์ก็มาต่อเติมครับ
ได้มันคือ
ไปกันต่อครับไปอยู่ไปจุดที่สามครับเราผ่านมาละสองจุด มันมีทั้งหมดกี่จุดนะ
อ้าวสองกับสามมันอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอคะตะกี้อ่ะ
ใช่ไหม
อืม ภาพสีอ่ะกลุ่มสองแล้วกลุ่มสามข้างๆกัน
หลุม ขุดค้นทางโบราณคดี นี้ถึงจุดที่สามครับ เขาเรียกกลุ่มที่สามภาพเขียนสีกลุ่มที่สาม เราไปดู ภาพเขียนสีนะครับ ตาดีๆลองดูผมซูมให้ ภาพเขียนสีครับกลุ่มที่สาม เขาขึ้นไปเขียนยังไงกันวะเนี่ย ไปไปกันต่อครับ ศาลา ผาหมอน เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร
มันอยู่ข้างบนสูงสูง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ยาอ้าวไม่เห็นเหรอ
ใหญ่
ไม่เห็น
ไม่ใช่มันต้นไม้ที่พี่เขาบอก
บนต้นไม้เหรอเห็นอยู่ตรงข้างๆทาง
หินค่ะหินตรงข้างบนสูงสูง
อ๋อไม่เห็น
เยอะไหมเยอะไหม
มันมีอยู่สีขาวสีดำสองรัง
อ๋อไม่เห็นเห็นตอนมันร่วงมาตรงข้างๆนี้
หน้ามันตลกมากเลย ซูมไปยัง
ค่อยๆเดินมาค่ะไม่ต้องรีบ
สุดยังสุดแล้ว
ข่าว
เราเดินเร็วๆมันจะเหนื่อย
มันตลกมันมันหลับอยู่นะเนี่ย
ห้อยหัว
มันเกาะแขนอยู่ขายได้ไงนะ มันห้อยหัวนอน พี่ก็มีภาพอีกลายหนึ่งอันนี้ลายอะไรทำอะไร
เย็บถึงมือพ่อไหม
ไป ไปกันต่อครับเรา
ไหวเปล่า
ไอเรื่องไหวอ่ะเต็มร้อย เพราะมันยังไม่ได้หอบ
สู้เปล่า
ยังไม่เหนื่อยเลย ไอ้คนถามนั่นน่ะ ถามตัวเองก่อน ผมนี่วิ่งวันละสี่โลห้าโลวิ่งนิดๆแต่นี่เดินสบายมาก
ถ้าเดิน ถ้าเดินกับสุดที่รักก็ต้องเดินให้สุดทางสิคะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ปวดหัวเข่าแค่นั้นเอง <laughs> ไปไปต่อครับ เอาละครับเรามาถึงช่องเบียดสาว ทำไมถึงเป็นช่องเบียดสาวดูแล้วกัน ทางมันแคบนะ มันก็เลยต้องเบียด มันไม่มีสาวให้เบียดหรอก ไปไปกันต่อครับ ระหว่างทางก็จะมีมุกตลกของคนที่เขาออกแบบเส้นทางนะ เขาก็จะคิดมุกตลกให้ เวลาคนเดินป่าก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง มีมุกตลก ข้างทาง <coughs> กับลานจอดรถแสดงว่าจะถึงแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยอีกไกลอีกไกล
ไม่อยากให้มันถึงไงเยอะ
อีกไกลอยู่ว่าจุดสุดท้ายมันจะสวยแต่ว่ามันอันตรายนะ
ไปไปต่อครับ
อยู่ตรงหน้าผาเลย
ทางชัน
มึงเดินก่อนกูละมึง ห้ามนะห้ามห้าม
ทางขึ้นครับทางขึ้น ไป เป็นบันไดครับ ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะกลัวบันไดอ่ะ เรายังไม่สูงอายุเลย เรายังไม่ได้เบี้ยวะ
เฮ้ย อีตุ้ย
นี่ละเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวช่วยดันให้จะได้พอผ่อนแรงไง เอาละทีนี้ ยังไม่ถึงครับ แต่ขึ้นมาด้านบนละ ก็จะเห็นป้ายครับบอกว่า กลับลานจอดรถ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวครับข้ามแม่น้ำโขงไว้ก็จะเป็นประเทศลาวเด้อ สิบอกให้ เป็นธรรมดาแหละมันก็ต้องมีหอบบ้างแหละ
มึงก็หูว่ากูแห่งเดียวมากูมา
อีนี่ยังแห่งเราว่าใส่อยู่
ใจจิขาด
อีกจุดหนึ่งอยู่แต่ว่าอันตราย
เราขึ้นมาถึงแล้ว
เดี๋ยวสิเขาไปเถอะหรือว่าแต่ว่าวิวสวยแห้งใช่ไหม
อันนี้ขึ้นมาด้านบนครับ
วิวสวยแห้งได้จุดอ่ะ
มาด้านบน กลับรถจอดลานจอดรถก็อยู่แถวนู้นแหละ ไป
ถามคนเสียงดัง
มาแล้วทีนี้ ขึ้นมาอยู่ชั้นบนแล้วครับ
พูดอะไรอยากอายเขาก็ถามนะ
ก็เหงื่อก็พอได้เนาะ
เคยเดิน
เหงื่อออกดี
มาไม่แสดงของเขา
แล้วก็ ก็ไม่เหนื่อยครับ
มาเขาถามกูก็บอก
ถือว่าไม่เหนื่อยเพราะมันไม่ใช่ทางชันอะไรแบบภูกระดึงไง ไป เรากำลังไปต่อกันที่ กลุ่มที่สี่ครับ กลุ่มที่สี่เป็นภาพเขียนกลุ่มที่สี่ เห็นมีผู้รู้กว่าบอกว่ามันจะมีอยู่ห้ากลุ่มครับภาพเขียน นี่เรามากลุ่มที่สี่ต้องเดินลงมาอีก
ฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเราอยู่ใน
ฝนตกเหรอ
ใต้หน้าผาครับเลยไม่เป็นไร
โอ้ยได้ยินแค่เสียงน้ำ น้ำน้ำตกมันไกลอยู่แล้วนะเหรอ ฝนตก จับ เสร็จแล้ว เออมาถึงถึง อ๋อ อ๋อถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ไหนฮะ
เนี่ยถ่าย
ไหนเราภาพเขียน
ภาพมันอยู่ไหน
ห้าสิบละ มันน่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะ
นั่นไงนั่นไงนี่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 
อยู่ด้านในครับภาพเขียน
นี่นี่มาวางแล้ว
ไม่ใช่เขาจะเขาจะมี ลายอ่อนๆ อ่าถึงแล้ว
มันจะต้องมีคำบรรยายดิ
เออไม่ใช่มันอยู่ข้างบน เรายังไม่ถึงวะ
นี่เขาบอกอันตรายนี่ไง
เออมันอันตราย
เฮ้ยหนูหนูอย่าไปใช้งก ไป กลุ่มที่สี่เรา พอดีมันมีช่องเล็กๆที่ติดหน้าผาครับอันตรายหน่อย แล้วฝนมันตกด้วยไง ถ้าเดินไปกลัวมันจะลื่นก็เลยต้องตัดใจครับกลุ่มที่สี่ มันมีมีฝนครับเดี๋ยวหน้าผามันก็จะลื่น เรากลับไปดีกว่าขึ้นไปทางเดิมครับเดี๋ยวไปกลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ห้าว่ากลุ่มสุดท้ายว่างั้น ไปดูกันไปนะครับเราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ
นั้นแมว กูใส่แว่นตาดำได้ไหม
ขึ้นมาด้านบนแล้วแต่ยังไม่ถึงจุด สิ้นสุดของระยะของเส้นทาง เขาเรียกอะไร นายโยนก้อนหินลงหน้าผาจะถูกหัวคนข้างล่างครับ <laughs>
โอ้แบบสวยอ่ะ
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงแห้งเลย ใช่ป่ะ เห็นแต่หินเลย
ตรงนี้ได้ไหมที
โอ้โหแม่น้ำโขงฝั่งนู้นฝั่งลาวครับ อ้าว เอาละครับ อันนี้คงไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรอก
ทุกคนที่มา
มนุษย์เขาก็จะมาตั้งหินเอาไว้ครับ
ที่รักดู
ตั้งเรียงหินไว้ ความสามารถของแต่ละคนครับ ว่ากันไป ก็สวยงามไปอีกแบบ จากนี้ไปก็ประมาณกิโลหนึ่งแหละครับไปถึงลานจอดรถใช่ไหม ประมาณกิโลหนึ่งครับ ไป มาแล้วครับมาถึงจุดถ่ายภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์มหาราชนู้นแหละตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนู่นนะ เขามาถ่ายทำที่นี่ครับ ดูภาพก่อนดูวิวก่อน สวยอะไรปานนี้วิว
พี่ถ่ายหน่อย
ดูดิครับ เจอฝรั่งพอดี ครับจุดสุดท้ายแล้วครับอันนี้คือจุดสุดท้ายละ เดี๋ยวเราก็จะกลับ ไปที่ลานจอดรถครับเก็บ ความสวยงามของจุดสุดท้ายไว้ฝั่งนู้นฝั่งลาวครับฝั่งประเทศลาวทางนู้น ตรงนั้นเห็นน่าจะว่ายน้ำข้ามได้แหละน้ำมันไม่เยอะครับ โอ้โหเป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยตรงนี้ แดดร้อนมากครับไปละไป